สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการปรับพื้นฐานคณิตศาสตร์เรื่องพีทาโกรัสค่ะ สำหรับพีทาโกรัสนะคะหรือที่เรียกว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะหลายคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะ ทำไมถึงชื่อพีทาโกรัสนะคะก็ไม่ใช่อะไรค่ะก็เป็นเขาตั้งชื่อตามนักคณิตศาสตร์ชาวกรีกโบราณนะคะชื่อพีทาโกรัสค่ะได้ค้นพบทฤษฎีบทนี้แล้วก็มีการพิสูจน์นะคะซึ่งทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทฤษฎีความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะอันนี้ก็เป็นการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างด้านทั้ง3ของสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ก็คือกำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉากจะเท่ากับผลรวมของกำลังสองของอีก2ด้านที่เหลือ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะก็คือรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมใดมุมหนึ่งกลาง90องศานะคะเรามาดูจากรูปตัวอย่างนี้นะคะมีมุมใดมุมหนึ่งกลาง90องศาก็คือมุมไหนคะมุม A ตรงนี้ใช่ไหมคะที่กลาง90องศานะซึ่งจากรูปนี้เรียกว่ารูปสามเหลี่ยม ABC นะคะ ABC ใช่ไหมเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีมุม A เป็นมุมฉากค่ะแล้วก็ส่วนของเส้นตรงจาก B ไป C ตรงนี้นะคะจาก B ตรงนี้นะคะไป C นะคะ เรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากค่ะ แล้วก็ A ไป B ค่ะตรงนี้นะคะ A ไป B นะเขาเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากแล้วก็ A ไป C ตรงนี้นะคะ ก็เรียกว่าด้านประกอบมุมฉากเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะก็จะมีด้านทั้งหมด3ด้านคือด้านตรงข้ามมุมฉาก1ด้านแล้วก็ด้านประกอบมุมฉาก2ด้านนะคะ โดยจะมีทฤษฎีดังนี้ค่ะในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆนะคะกำลังสองของความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะซึ่งก็คือด้าน BC ใช่ไหมคะ จะมีค่าเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวด้านประกอบมุมฉาก ก็คือ ด้านประกอบมุมฉากก็คือ A ไป B กับ A ไป C ใช่ไหมคะก็คือบวกกันรวมกันก็จะเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากอย่าเพิ่งงงนะคะเรามาดูรูปนะคะเดี๋ยวเราไปกันช้าๆเนาะอันนี้นะคะโอเคจากรูปนี้เห็นไหม ก็ตามที่ได้บอกไปนะคะก็คือ ด้าน C ตรงนี้ใช่ไหมคะ C ก็คือด้าน ตรงข้ามมุมฉากส่วน A กับ B ตรงนี้นะคะ A ตรงนี้ก็คือด้านประกอบมุมฉากใช่ไหมคะตามที่ติวเตอร์หญิงได้อธิบายไปในรูปสามเหลี่ยมก่อนหน้านี้นะ B ก็เช่นกันด้านประกอบมุมฉากนะคะซึ่งมุมฉากก็คือมุมนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้คือมุมฉากนะ กลาง90องศาแล้วจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะเขาก็จะเขียนในรูปสมการได้ดังนี้ค่ะ โดยการสูตรของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะก็คืออย่างที่บอกตรงนี้นะก็คือกำลังสองใช่ไหมคะของความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองคืออะไร ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ c ใช่ไหมคะสูตรก็คือ c กำลังสองมีค่าเท่ากับ อะไรมีค่าเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวด้านประกอบมุมฉากผลบวกก็คือด้านประกอบมุมฉากก็คือ a กับ b ใช่ไหมคะก็เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง นี่คือสูตรของทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะ ซึ่งเราอาจจะแทนค่าเป็นตัวแปรอื่นๆก็ได้นะคะเราไม่จำเป็นจะต้องแทนค่าเป็น a b c เนาะอาจจะเป็นเราอาจแทนค่าเป็นตัวอักษร หรือพยัญชนะอื่นก็ได้อย่างเช่น x y z อะไรอย่างนี้หรือกอไก่ขอไข่อะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะไม่จำเป็นจะต้องแทน a b c เนาะแต่ในที่นี้ติวเตอร์หญิงได้ยกตัวอย่างเป็น a b c นะคะหรือนะคะ จาก c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองเราก็จะ ได้ c เฉยๆนะคะ c เท่ากับพออันตัว c กำลังสอง ถอดกำลังสองออกแล้วมันก็มาใส่ในข้างนี้นะคะเป็นรากที่2นะคะ a กำลังสองบวก b กำลังสองค่ะ อันนี้ก็คือทฤษฎีบทของพีทาโกรัสนะคะที่จะทำให้เราไปสามารถหาค่าตัวเลขในสามเหลี่ยมมุมฉากได้นะคะถ้าเรารู้สูตรนี้ โดยนะคะสามเหลี่ยม ABC ใช่ไหมคะมีด้าน C ใช่ไหม C ตรงนี้นะเป็นด้านที่ยาวที่สุดนะคะ แล้วก็เราพิสูจน์ว่า C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองตรงนี้นะ สูตรนี้ก็คือสูตรของสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามเมื่อเราพิสูจน์แล้วว่า C กำลังสองนะไม่เท่ากับ A กำลังสอง บวก B กำลังสองนะถ้าไม่เท่ากับตรงนี้สรุปได้ว่าสามเหลี่ยมนั้นไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉากนะคะจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก็ต่อเมื่อ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองค่ะ ซึ่งทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะก็เป็นการกำหนดความสัมพันธ์ของด้านทั้ง3ของสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะอย่างง่ายซึ่งถ้าหากเราทราบความยาวของด้านสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะสมมุติว่าเราทราบแค่2ด้านเนาะก็คือทราบแค่ด้าน C ใช่ไหมสมมุติว่าเราทราบแค่ C กับ B เราก็ สามารถที่จะหาด้าน A ได้นะคะก็คืออย่างน้อยถ้าเราทราบ2ด้านนะคะด้านที่3เราก็สามารถหาค่าได้โดยใช้สูตรนี้แหละค่ะก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองค่ะ ค่ะเราก็มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะจงหาความยาวที่เหลือของรูปสามเหลี่ยมต่อไปนี้นะคะ ตัวอย่างเขาก็ให้4นะคะด้านประกอบมุมฉากก็คือ4กับ3ใช่ไหมคะความยาวส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากไม่ทราบก็คือเขาให้ค่าตัวแปรมาคือตัว c นะคะวิธีการเราก็จากรูปนะคะเราก็หาค่าจากรูปนะ เราสมมุติว่าด้านนี้คือด้าน A นะคะ ด้านนี้คือด้าน B เนาะ ก็คือจากรูป A นะคะเท่ากับ3ใช่ไหมคะแล้วก็ B เท่ากับ 4 นะคะ ทีนี้เราจะหาค่า c เราก็ใช้สูตรค่ะ จากสูตรนะของพีทาโกรัสใช่ไหมคะ ก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองใช่ไหมคะ ใช้สูตรนี้ได้ก็ต่อเมื่อรูปนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เรามาดูซิในตัวอย่างเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไหมคะ ในโจทย์ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ มุมฉากอยู่มุมนี้นะคะ ซึ่งด้านตรงข้ามมุมฉากคือ c ใช่ไหมคะ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วก็ใช้สูตรนี้เลยc กำลังสองเราไม่ทราบค่าเราก็ว่างไว้นะคะ แล้วก็ a กำลังสอง a คือ3ใช่ไหมคะ ก็3กำลังสองบวก b คือ4ใช่ไหม4กำลังสองนะคะ ทีนี้เราก็ c นะคะ เราก็ถอด เหลือ c ตัวเดียวเนาะ ก็คือยกกำลังเราเอามาใส่ square root ฝั่งขวามือนะคะ ก็เป็น square root ตรงนี้นะคะ แล้วก็3กำลังสองบวก4กำลังสองนะคะเราก็หาค่าต่อนะคะ3กำลังสอง 3 3 เป็น 9 ใช่ไหมคะ บวก4กำลังสอง 4 4 16 นะคะ ก็อยู่ใน square root นะ อย่าลืม9บวก16 เป็นเท่าไหร่9บวก16 เป็น 25 นะคะ ใน square root c เพราะฉะนั้น c ก็คือถอด square root ก็คือเลขอะไรซ้ำกันคูณกัน 2 ครั้งแล้วได้ 25 มีไหมคะ มีก็คือ 5 ใช่ไหม5คูณ5เป็น 25 เพราะฉะนั้นก็คือ 5 นะคะ ลบ 5 ได้ไหมคะลบ5คูณลบ5ลบคูณลบได้บวกก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือ 5 กับ ลบ5ใช่ไหมคะ ก็ได้ 25 เพราะฉะนั้น c จะเป็นค่าไหนระหว่าง 5 กับลบ5นะคะ เราก็มาดูเลยเนื่องจาก c ตรงนี้นะคะ เป็นความยาวของด้านสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เพราะฉะนั้นความยาวของด้านสามเหลี่ยมมุมฉากจึงเป็นได้จำนวนบวกแค่นั้นนะคะ เป็นจำนวนลบไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น c จึงเท่ากับ 5 นะคะ ก็ดังนั้นนะคะ ด้าน C นะคะคือด้านตรงข้ามมุมฉากจึงเท่ากับ 5 คือคำตอบนะคะ สรุปแล้วทฤษฎีพีทาโกรัสก็คือ กรณีที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ เราทราบด้าน 2 ด้านเนาะ อีกด้านหนึ่งเราไม่ทราบเราก็ใช้สูตรเลยนะคะ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง c กำลังสองก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ เท่ากับด้านผลบวกของด้านประกอบมุมฉากทั้งสองด้านนะคะเรามาดู อันนี้เป็นตัวอย่างจริงของกพ.เลยนะคะ เป็นข้อสอบเก่าของกพ.นะ ตามโจทย์ของกพ.เขาจะไม่บอกมาตรงๆค่ะว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมเนาะเขาจะให้เป็นโจทย์ตัวอย่างนี้นะคะเขาถามว่าต้นยางต้นหนึ่งใช้ลวดผูกที่กึ่งกลางต้น แล้วจึงมาผูก หลักซึ่งห่างจากโคนต้น 5 เมตรต้นยาง อันนี้ต้นยางเราก็ให้ความสูงของต้นยางตรงนี้นะคะ ใช้ลวดผูกที่กึ่งกลางตรงนี้ลวดผูกตรงนี้นะกึ่งกลางนะคะแล้วจึงมาผูกหลักซึ่งห่างจากโคนนะคะ5เมตรก็คือผูกตรงนี้นะอันนี้ห่างจากโคนอันนี้โคนต้นนะคะ อันนี้ห่าง5เมตรใช่ไหมคะ ถ้าลวดยาว13เมตรลวดนะคะก็คือตรงนี้นะ13เมตรตรงที่เรามาขึงเนี่ย13เมตรอยากทราบว่าต้นยางสูงเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาหาตรงนี้ค่ะคือความยาวของต้นยางว่า สูงกี่เมตรนะคะสิ่งที่เราทราบมีอะไรบ้างสิ่งที่เราทราบก็คือตรงนี้ค่ะตรงลวดขึงนะคะเห็นไหมคะ13เมตรใช่ไหมคะก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะคือด้าน C นะคะ แล้วก็ตรงไหนอีกตรงที่เขาผูกหลักห่างจากโคนต้น5เมตรตรงนี้ค่ะคือด้าน A ใช่ไหมคะด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่ง อีกด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งคือด้าน B เราไม่ทราบนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมาหาโดยใช้สูตรนะคะ พีทาโกรัสค่ะ สูตรพีทาโกรัสก็คือ c กำลังสองเท่ากับอะไรคะ a กำลังสองบวก b กำลังสองใช่ไหมคะทีนี้เราทราบหรือยัง a คืออะไรเราแทนค่า a คืออะไรคะ a คือ5ใช่ไหม c คือ13สิ่งที่เราทราบนะคะส่วน b เราไม่ทราบเราก็มาใส่แทนค่าในสูตร c กำลังสองคือ c คือ13ใช่ไหมคะ13กำลังสองเท่ากับ a กำลังสอง a ก็คือ5 5กำลังสองบวก b กำลังสองไม่ทราบแล้วก็ยังไม่ต้องใส่นะคะทีนี้ เราก็ได้ b กำลังสองตรงนี้นะคะก็เอาไว้ตรงนี้นะส่วน5ที่เราทราบค่าแล้วเราก็ย้ายข้างค่ะอันนี้13กำลังสองนะคะจากบวก5ก็เป็นลบ5นะคะ จากอย่าลืมนะการย้ายข้างจากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวก5กำลังสองข้างขวามือตรงนี้เป็นบวกนะคะพอย้ายไปด้านซ้ายก็ต้องเป็นลบนะ โอเค13กำลังสองลบ5กำลังสองเท่ากับ b กำลังสอง เดี๋ยวมาเขียนด้านนี้นะคะเราก็ย้ายเอา b มาไว้ฝั่งซ้ายดีกว่าจะได้ง่ายนะ b กำลังสองเท่ากับ13กำลังสองลบ5กำลังสองนะคะ b กำลังสองเราก็ทำให้เป็น square root ฝั่งขวามือใช่ไหมคะโดยการ ทำ b ตรงเนี้ย โดยการเอากำลังสองออกนะคะแล้วก็เอากำลังสองมาไว้ข้างนี้แทนก็คือเป็น square root นะคะ13กำลังสองลบ5กำลังสองนะคะ13กำลังสองได้เท่าไหร่13คูณ13เป็น169ใช่ไหมคะ ลบ55 5กำลังสอง25นะคะ เราก็ใส่ square root ที่เขาไปนะคะ169ลบ25ได้เท่าไหร่ มาลบตรงนี้ก็ได้ค่ะ169ลบ25นะคะ5ลบ9เป็น4นะคะ2ลบ6เป็น4นะคะ1ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมาเป็น144นะคะก็คือ b square root 144 ในสูตรคูณมีเลขอะไรที่คูณกันเลขอะไรซ้ำกันที่คูณกันได้144มีไหมคะ มีคือเลขอะไร12ใช่ไหม12คูณ12เป็น144เราก็ถอดรากที่2ออกก็คือ ได้12ใช่ไหมคะ b เท่ากับ12 b คือด้านนี้นะตรงนี้นะเราได้แล้ว12ใช่ไหมอันนี้คือ12เมตรเป็นคำตอบหรือยัง บางคนนะคะถ้าโจทย์กพ.ตัวเลือกเขาให้12มาบางคนด้วยความเร็วนะคะตอบ12เลยนะคะไม่ใช่นะ อ่านคำถามให้ดีๆค่ะคำถามเขาถามว่าอยากทราบว่าต้นยางสูงกี่เมตรแต่12เมตรนี่ก็คือแค่กึ่งกลางต้นนะคะโอเคไหมที่เขาเอาลวดมาขึงแค่กึ่งกลางต้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา12บวกกันอีก12เมตรตรงนี้อีกนะคะเพราะว่าอันนี้แค่กึ่งกลางต้นถ้าเราต้องการหาความสูงของยางที่แท้จริงเราจะต้องเอาคูณ2เข้าไป12คูณ2นะคะหรือ12เมตรบวก12เมตรนะเพื่อหาความสูงโอเคไหมเพราะว่าอย่าลืมนะอ่านโจทย์ดีๆเขาผูกลวดที่กึ่งกลางต้นนะคะโอเคไหมเพราะฉะนั้นตอบอะไรคะ ก็คือเอา12บวก12นั่นเองนะคะเพื่อหาความยาวต้นก็คือ24เมตรนะคะ อันนี้คือคำตอบค่ะ ก็จบแล้วนะคะในเรื่องทฤษฎีบทพีทากอรัสนะคะก็เป็นการปูพื้นฐานอย่าลืมนะคะถ้าโจทย์เขาให้หาสามเหลี่ยมมุมฉากมาแล้วก็ให้2ด้านมาใช่ไหมคะเราต้องหาอีกด้านหนึ่งเราใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะก็คืออะไรคะจำได้ไหม c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองค่ะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน Line OA